สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องคนอีสานรักเกษตรทุกท่านครับผมผมณเดชน์คนอีสานรักเกษตรครับ ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะได้มาแชร์เทคนิคครับผมที่ ผมทำในช่อง YouTube ของผมนะครับว่าทำยังไง มีเทคนิคยังไง ที่จะทำให้ช่อง YouTube ของเราสามารถที่จะผ่านกฎสร้างรายได้ได้ภายใน สอง เดือนครับผมครับอันนี้คือเทคนิคนี้ผมได้ทำมาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จครับผมสร้างรายได้ได้เมื่อคืนซึ่งมีเมลจากทาง Google มาบอกว่า ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมกับโปรแกรม Partner ได้นะครับผมครับสำหรับเทคนิคของผม คร่าวๆเลยก็คือจะมีอยู่สองเรื่องนะครับก็คือหนึ่งเลยจะหายอด sub หรือว่าคนติดตามมาได้ยังไงครับผมแล้วก็อย่างที่สองเราจะได้ยอดวิวมายังไงนะครับผมซึ่งสองซึ่งสองหัวข้อนี้ก็คือจะเป็น กฎของ YouTube นะครับ สำหรับท่านที่ทำช่องใหม่ก็ คงจะรู้แล้วนะครับว่ากฎอันนี้คือต้องผ่านทุกคนนะครับก่อนที่จะสร้างรายได้ได้นะครับผมครับเดี๋ยวผมขอเท้าความนิดนึงนะครับผมช่องของผมก็เปิดมาตั้งแต่สามปีก่อนนะครับก็ผมได้อัปโหลดแบบสเปะสปะนะครับอัปโหลดไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดูเฉยๆนะครับเอาไว้ที่เอาไว้ดูแบบเป็น story ของตัวเองนะครับไม่ได้คิดว่าจะเอาไว้สร้างรายได้นะครับผม หลังจากสี่เดือนย้อนหลังนะครับผมผมก็ลาออกจากงานครับผมมาทำการเกษตรนะครับทำการเกษตรเพื่อที่จะ เลี้ยงตัวเองครับพูดง่ายๆทำการเกษตรเลี้ยงตัวเองและทีนี้ก็ผมได้ปลูกถั่วฝักยาวครับผมประมาณสิบหลุมครับก็คือประมาณสิบต้นครับผมและทีนี้ถั่วฝักยาวผมมันเหลืองผมก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอลงไปใน YouTube ครับผมสักพักผ่านไปอีกเดือนหนึ่งมีคนดูหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดหมื่นครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งครับก็ทำให้ผมตกใจอ่ะ คลิปแบบนี้มีคนดูด้วยเหรออ่าครับผมนี่แหละคือจุดจุดจุดที่ทำให้ผม คิดอยากทำช่อง YouTube นะครับผมผมก็เลยศึกษาข้อมูลจากยูทูบเบอร์ที่สอนเกี่ยวกับการทำ YouTube การถ่ายวิดีโอการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับผมครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมทำ YouTube อย่างจริงจังนะครับผม และทีนี้พอผมรู้แนวทางว่าทำ YouTube อัปโหลดลงแล้วก็หา ยอด sub หาคนติดตามหายอดวิวผมก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็จะเริ่มถ่ายคลิปวิดีโอก็เริ่มจากการถ่ายในรอบๆบริเวณ สวนไร่นาของตัวเองครับก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับขยับไป ตำบล อำเภอต่างตำบลต่างอำเภอครับผมเพื่อที่จะไปหาเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวของเรานะครับผม ครับทีนี้ประเด็นที่ผมจะพูดถึงก็คือหัวข้อที่หนึ่งเลยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้คนติดตามช่องของเรานะครับผมอย่างนี้ครับคือหนึ่งเลย เราต้องไปเยี่ยมเพื่อนบ้านก่อนครับแสดงความจริงใจเปิดใจให้กว้างก่อนแล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านครับผมครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนะครับยอดวิวเราจะได้มาจากคลิปวิดีโอเป็นหลักเลยนะครับสำหรับเทคนิคในการสร้างคลิปวิดีโอของผมนะผมจะทำเทคนิคแบบนี้ครับก็คือ คลิปไหนที่ควรยาวก็ยาวคลิปคลิปไหนที่ควรสั้นก็ต้องสั้นครับผมความหมายก็คือถ้าคลิปไหนที่เราทำสั้นไม่ได้ก็ปล่อยให้ยาวไปเลยปล่อยให้ สามสิบสี่สิบ นาทีไปเลยครับผมซึ่งมันเป็นผลดีกับเรานะครับ ผลดีกับเราในกรณีที่ ท่านผู้ชม ที่แบบว่าชอบคลิปของเรานะครับ บางท่านอาจจะดูจนจบนะครับถ้าเกิดว่าคลิปเราสามสิบนาทีครับผมและนี้บังเอิญคนที่ติดตามเราคนที่รอชมผลงานของเรานี่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับดูสองคนปุ๊บคลิปวิดีโอสามสิบนาทีก็ท่านก็ได้ละหนึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่มีข้อแม้ว่าคลิปวิดีโอหนึ่งชั่วโมงหรือว่ายี่สิบนาทีสามสิบนาทีที่ท่านทำลงไปนะครับผมพยายามทำอย่าให้เนื้อหาซับซ้อนแล้วก็ วกไปวนมานะครับผมเพราะว่าจะทำให้ท่านผู้ชมเบื่อได้นะครับผมก็ พยายามทำให้สมน้ำสมเนื้อครับผมสามสิบนาทีก็สมกับสามสิบนาทียี่สิบนาทีก็สมให้สมกับยี่สิบนาทีครับผมอันนี้คือเทคนิคที่ผมผมทำนะครับเทคนิคที่ผมทำยอดวิวของผมกับ คนติดตามของผมจะ balance กันนะครับผมก็คือพันปุ๊บนี่ก็จะได้ สี่พัน สี่พัน กับอีกห้าชั่วโมงพอดีเลยครับผมก็ balance กันนะครับผมบางวัน บางวันครับผมผมได้ยอดวิวถึงสองร้อยชั่วโมงก็มีครับ บางวันนะครับยอดวิวผมเด้งขึ้นมาสองร้อยชั่วโมงก็มีครับผมที่ผมเข้าไปเช็คผมก็จะเข้าไปเช็คทุกวันเลยครับบางวันจะเด้งขึ้นมาแค่ประมาณห้าชั่วโมงครับครับอันนี้คือคือเราเราจะ control อะไรไม่ได้นะครับผมแล้วแต่ว่าจะจะมียอดชั่วโมงเพิ่มเข้ามานะครับผมอันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับผมก็ทำให้ผมเปิดสร้างรายได้ได้ เมื่อวานนะครับผมก็คือวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมผมก็ได้เปิดสร้างรายได้จากช่อง YouTube ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมท้ายนี้ผมก็ ฝากเทคนิคนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับถ้าถือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากเอาไปใช้ผมก็ไม่หวงครับผมครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้นะครับผมอันนี้คือผมแชร์ประสบการณ์ที่ที่ผมทำมาแล้วภายในสองเดือนนะครับผมก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผมสุดท้ายก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมผลงานผมมาตลอดนะครับผมขอกราบขอบพระคุณครับผม